ส่องความเห็นชาวเน็ตหลังภาพของจองกุก BTS ดูดบุหรี่ว่อนโซเชียล เว็บไซต์ซุบซิบอเมริกันได้เผยแพร่ภาพของจองกุก BTS กำลังสูบบุหรี่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งใน LA ที่ถ่ายโดยสำนักข่าวคนดัง การคาดเดาก็เกิดขึ้น แม้ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้จองกุกถึงอยู่ที่ LA แต่เขาอาจจะเตรียมตัวไปร่วมงาน MTV Video Music Award ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ครั้งต่อไป ซึ่งเพลงของเขาอย่างเพลงเซเว่นได้รับการนำเสนอชื่อเข้าชิงประวัติศาสตร์สำหรับ Song of ในช่วงฤดูร้อน แน่นอนภาพดังกล่าวมีการแชร์ว่อนโลกออนไลน์ และเกิดกระแสพูดกันอย่างมากมาย และนี่คือความเห็นจากชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนโดยกล่าวว่า จองกุกน่ารักและสวยที่สุดในโลก ไม่ใช่จองกุก มันเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาที่มีรอยสักเขาอ้วนเกินไป นี่เป็นเรื่องไร้สาระแบบไหน สูบบุหรี่ที่ผิดกฎหมายหรือไม่ คุณรู้หรือไม่ว่าคนสูบบุหรี่หัวเราะแค่ไหน เมื่อเขาเห็นโพสต์แบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายอายุ 26 ปีที่กำลังสูบบุหรี่ เขาอีกแล้วหรอ ทุกครั้งที่มีบางอย่างเกี่ยวกับ BTS นั่นก็คือจองกุกเสมอ